วันนี้มาทานผลไม้เพิ่มวิตามินกันนะคะ
ได้ประโยชน์ดีมากๆค่ะสำหรับผลไม้ที่ครบ5สีทั้งสีเหลือง สีขาว สีเหลืองจากสับปะรด แล้วก็สีขาว สีขาวจากมันแก้ว แล้วก็สีใสแบบนี้จากแก้วมังกร แล้วก็แคนตาลูป สีส้มอ่อนๆ แล้วก็ฝรั่งสีเขียว กินจากผลไม้ที่มีรสจืด แล้วค่อยไปหารสหวาน ไม่ต้องใช้พริกเกลือช่วยนะคะ กินมันสดๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องจิ้ม ความจริงต้องทาน ฝรั่งก่อน แล้วก็มามันแก้ว แล้วก็ไปแคนตาลูป แก้วมังกรและสับปะรด แก้วมังกร อร่อย ระบายท้องดีมากเลยค่ะ สับปะรดบ้าง วิตามินธรรมชาติแบบนี้จะดีกว่าอาหารเสริมนะคะ อาหารเสริมก็คือทานเพื่อเสริมอาหารที่เราขาดไป หลังจากที่เรากินอาหารไม่ครบ5หมู่ ก็ใช้วิตามินเสริมแบบเป็นแคปซูลเป็นอะไรอย่างนี้เพื่อเสริมให้ร่างกายไม่ขาดวิตามิน แต่ถ้าเราทานผลไม้ก็ไม่ต้องกินอาหารเสริมแล้วนะคะ ทานผลไม้ ทานผัก ทานอาหารครบ5หมู่ สารอาหารครบก็ไม่ต้องพึ่งอาหารเสริม